เออ เขาต้องเขาต้องเสียอยู่แล้วแหละครับ เพราะว่าเขาได้เกียรติขนาดนี้แล้ว เห็นอ๋อเจจะถอนแล้วเนี่ย คุณสมบัติไม่ผ่านเกียรติได้ไง อ๋อเกณฑ์เนี่ยเสียศูนย์เลยนะ พอที่สุดพอสุดท้ายแล้วแกก็ยังเอาอยู่นะ เออ
เอาตัวเองอย่างเดียว โดยที่ไม่ดูบริบททางเขตทั้งที่เขตเป็นเขตใหม่ เขตหนึ่งก็ยังไม่มีเรียนนปสเลย
ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคี บ โรงเรียนวังน้ำเย็นวิทยาคมและรู้สึกรักที่นี่มากรักจนไม่อยากจะไปอยู่ที่ไหน ครูที่อรัญญประเทศมาชวนครูกลับไปอยู่บ้าน คำตอบหนึ่งที่ครูจะบอกคุณครูเสมอว่า เด็กที่ไหนก็คือเด็กของประเทศไทยครูมาอยู่วังน้ำเย็นครูพัฒนาเด็กวังน้ำเย็นก็คือเด็กของประเทศไทย
นักเรียนเชื่อครูมีกรอยู่บทหนึ่ง ครูบอกว่าที่ครูอ่านเจอเขาบอกว่าถ้าชีวิตคือบันไดทอดให้ก้าวเส้นทางยาวจากจุดหนึ่งมาถึงนี่เราก็ก้าวมาถึงขั้นควรฝันดีก้าวหนึ่งที่บังควรต่อความพอใจเรียนมองหน้าครูเรียนว่าครูมีความสุขไหม ที่สุดในชีวิตครูมีความรู้สึกว่า มันเต็มที่กับชีวิตแล้วว่านักเรียนครูไม่กลัวอะไรอีกต่อไปแล้วแต่ก่อนนั้นกลัวกลัวจะเรียนไม่จบไปเรียนที่มหาลัยรามคำแหงก็กลัวจะเรียนไม่เติบโตจะสร้างอนาคตจะเป็นเด็กดีถึงจะเป็นจิ๊กโก๋แต่เป็นจิ๊กโก๋ที่มีคุณภาพโอเคป่ะจ๊ะจ๊ะนะ รักทุกคนที่เรียกออกมาห้าคนไม่ใช่ว่าไม่ไม่ได้หมายความไม่รักคนอื่นนักเรียนกูรักหมดทุกคนแหละโอเคไหมเรียน ขอให้เด็กๆโรงเรียนนี้มีความสุขกับชีวิตนะจ๊ะแล้วก็ดูแลห้าคนนี้คุณด้วยนะเรียนนะให้เป็นเด็กดีโอเคไหมจะพูด โอเคลูกเข้าไปเดี๋ยวไปบอกพ่อแม่ด้วยนะว่าวันนี้เราได้มาเป็นแบบอย่างที่ดีในการเป็นจิ๊กโก๋ที่จะสร้างอนาคตครับผม ณช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่านได้พบและสัมผัสกับการแสดง
นักเรียนก็ปฏิบัติตนไม่ต้องอะไรมากแค่นักเรียนปฏิบัติตนตามคาถาโชคดีของโรงเรียนนะคะ เขาไม่ได้มีให้นักเรียนไว้อ่านอย่างเดียวนักเรียนต้องลงมือปฏิบัติ รักตัวเองรักอย่างไรตั้งแต่ตื่นนอนมา ล้างหน้าแปรงฟันรีบบริหารเวลานะคะ ทานอาหารเช้าให้ได้อาหารเช้าอย่าอดนะคะ มาโรงเรียนให้ทันเวลาตั้งใจเรียน
ว่าที่พบเนจรว่าที่พบเนจรตาบอดแดดร้อนมาขอทานกัน ตาบอดแดดร้อนมาขอทานกัน แม่เราเราด้วยลมกันแม่อยู่ที่ไหนเคยรู้บ้างไหมโลกที่ว่า บางละจันบางละจันบางละจันที่มันที่วันเป็นเดือนสิบสองบางละจันบางละจันบางละจันที่มันที่วันเป็นเดือน มือขวายื่นซ้ายมาจับ กัน มือขวาใช้เข่าลบกันมือขวาใช้เข่าลบกัน ขี่ข้าสัตว์ขี่ข้าสัตว์ข้าแจกันข้าแจกันจะลงน้ำมันก็ไม่อดจะลงน้ำมันก็ไม่อด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย ได้ร้องเพลงบ้างสักเพลงฉันไม่เคยคิดร้องเพลงเลยสักเพลง ครูมีศรัทธาสี่ศรัทธาที่หนึ่ง ศรัทธาในตัวนักเรียน ครูมีศรัทธาในตัวนักเรียนครูเชื่อว่านักเรียนของครูทุกๆคนเนี่ยสามารถขัดเกลากลมทำยังไงก็ได้ปรุงแต่งยังไงก็ได้ให้เป็นคนดี และเป็นพลเมืองที่ดีของชาติได้ นะครับคือศรัทธาที่หนึ่ง ส่วนศรัทธาที่สอง ครูศรัทธาในตัวบุคลากรคุณครูคุณครูและบุคลากรของเราครูเชื่อว่าคุณครูของเรานั้น มีความสามารถมีศักยภาพที่จะปั้นแต่งปรุงแต่งพวกเราได้ ศรัทธาที่สาม ครูเชื่อเรื่อง คุณครูของเรา มีกระบวนการมีวิธีการที่จะปรุงแต่งพวกเรานั้น ให้เป็นคนดีคนเก่ง ในภายภาคหน้าได้ สุดท้ายศรัทธาที่สี่ ครูศรัทธาในอาคารและสถานที่และสื่อวัสดุอุปกรณ์โรงเรียนเราเนี่ยครูมาอยู่ที่นี่แค่สิบห้าปีกว่าๆพัฒนาไป ครูขอ อวยพรให้ นักเรียนหญิงนักเรียนชายของครูทุกคน โชคดี ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ทีมีมีเขียนไปแล้วสองคนตอนนี้ส่งมาแล้วให้เรียนเขียนแล้วใส่มาใน Facebook คุณนะในข้อความนะเขียนความรู้สึกที่เรารู้สึกต่อกันอะไรเงี้ยได้เป็นคีย์โอเคพันเรียนใส่ชื่อเล่นของคุณมาด้วยใส่อายุด้วยเนี่ยครูมาขอเขาพูดที่จริงหมดเขตแล้วให้เรียนพูดเขียนมานะคะโอเคค่ะ